ย้ำเตือนก่อนเข้านอนคืนนี้ พี่เปิ้ลเพิ่งโพสต์ข้อความไป แล้วกดเข้าไปข้อมูลเชิงลึก เขาเตือนเหลืองทุกครั้งแบบนี้ แต่คืออะไร ยอดเงินขึ้นทุกโพสต์นะคะ อย่าไปลบ ถ้าขึ้นเตือนแค่นี้อย่าไปลบ เขาไม่ได้จำกัดรายได้คุณ เขาแค่บอกว่าการเข้าถึงอาจจะลดลง แนะนำให้ใส่ภาพ เราไม่จำเป็นต้องทำตามทุกอย่างในระบบ เราสังเกตตัวเราเองว่าอันไหนที่เหมาะสมกับเรา อันไหนที่เหมาะสมในการโพสต์บริบทนั้นๆ บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องใส่ภาพ เราแค่ต้องการข้อความเฮฮาปาจิงโกะเหมือนพี่เปิ้ล ตากผ้าไม่แห้งสักที เพราะฝนตก พี่เปิ้ลก็โพสต์ขำๆแค่นี้ แต่ยอดเงินก็ขึ้นนะทุกคน และล่าสุด <coughs> สี่สิบสี่ นาทีที่แล้ว เนี่ยค่ะ กดเข้าไป เงินก็ขึ้นอีกนะคะทุกท่าน อย่าไปลบ อย่าไปตกใจ ไม่ได้จำกัดรายได้ แค่ขึ้นเตือนธรรมดา เด้อพี่น้องเด้อ อย่าไปลบข้อความ อย่าไปตกใจค่ะ เกิดว่าเขาบอจำกัดรายได้ เฮาก็เฮ็ดต่อไปเด้อจ้ะเด้อ ไม่ต้องกังวลใจนะคะ สู้ๆค่ะ